สวัสดีพี่น้องครับ หลังจากใส่เบ็ดแล้วครับขับปลาเห็ดต่อ <laughs> หาเห็ดหาเห็ดมาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่มื้อนี้ครับมากับสาวลันครับเอ่อสาวลันมันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวฝากตามมานะครับไปครับพี่น้องจากบ้านน้องหูหมูกับมาหากันครับเขามาพร้อมกันครับผมกับบ้านไหนจักโตจักดอก <laughs> เอ้ยยังดินนี่เด็ดดอกหนึ่งตอนนี้บ่เห็นบ่เห็นครับนี่ครับหน้าเพิ่นก็ได้กันนะเอ้าเดี๋ยวเห็ดปวกพร้อมด้วยเนี่ย
อืม จ้า
โอ้กำลังออกตัวนี้
โอ้
ว่าได้จักดอกครับเพิ่งมา
เอา
มา <laughs> ที่บ้านไหนครับ
ที่บ้านสว่างค่ะ
อ๋อบ้านสว่างครับครับปวกครับหัวจะเป็นเห็ดปวกโอ้ดอกเดียวออกอะไรในก็บ่ได้เห็ดบ่ได้เลยครับเพราะถ้ามีเห็ดเลยเห็ดหลังอ่อนนะครับเห็ดโคนครับสลัดมาแล้วครับอีกดอกหนึงอยู่ตรงไหนเนาะ
จ้า อืมค่ะ
อ่อนนี่ป่ะ
แม่น
เออโอ้สลัดพี่
อืม ไหนล่ะจุ้งเนี่ยจุ้มจุ้มกำลังกินกิน
อืมพวกเราเห็ดเขาไข่โอ้ครับเห็ดหายากครับ
เอาล่ะ
เห็ดหลังแหครับโอ้นี่
โอ้นี่บ่
มือหมดมันมากินเห็นบ่หมดลิ้น
นี่เหรอกินได้
ได้
พุ่นเด้
เมืองจีนนี่ราคาแพงแง
อืมบ่ได้บ่แสดงมันออกโซนนี่นั่นดิสองดอก
ไหน
อืมโอ้ยแม่นบ่
อืมดอกอ่อนมันทีนี่ชูมัน
เนาะอืมเฮ็ดรังแห
เอ ออย่างงามมาเลยจูมันนี่ดอกนึงครับอืมใส่ตะกร้าเลยโอ้เขาเก็บถิ่ม
อิหยังคะ
เห็ดขาวเล่นครับตามด้วยเห็ดสินครับเออ
ดอกใหญ่แฮง
โอ้เห็ดสินครับเอ้ยปนแสบเลยดอกแค่นี้คุ้มเลยบ่ต้องเก็บหลายครับคุ้มเลยเอามาพี่น้องเบิ่งนะเห็ดสินนี่ครับลักษณะของเห็ดสินนี่เป็นสีครับ
สามสัน
เออ
ช่วงนี้สิ แรกแบบนี้
แม่นี่แหละเห็ดแดง
แต่ความหนาต่างกัน
แม่นถ้าพุ่นดอกบนาคือบ้านเฮา
นี่ในทางเฮา
มันเปาะ เดี๋ยวมันจะแข็ง
นี่
เห็ดแดงครับ ดอกนึงเห็นปะ
เห็ดจูฟู
ออกหน่อยเป็นหมูเนี่ยก็บ่ได้เนาะ
ครับขับไปจอดหาที่ใหญ่ๆเดี๋ยววะ งาม
โอ้ยสุดยอดแล้วเห็ดสิน
ต่ออย่างคะ
อันนี้ไม้กอ
ไหนก็ขึ้นได้
อืมต้องไม้กอเปลือกมัน
เก็บเลยค่ะ
โอ้ ใส่ตะกร้าเลยครับ ออกยังสีตัวนี้นี่ครับเห็ดโพนครับดอกหนึ่งครับ โอ้เสียงยุง ปะ เห็ดปลวกครับ ดอกแรก โอ้ยดอกที่สองกี่ล่ะ อืม ยอด เดี๋ยวเขาจะใหญ่ปลาครับปะเดี๋ยวจะไปดงใหญ่ต่อครับอันนี้ โซนนี้ <laughs> บ่ใครพอเห็นเลยครับ ไห
โอ้โอ้ตายขาหัก
เห็ดกินได้บ่ไห
ว่าอยู่เฮือนข่อยพัทยาเขาเบิ่งแต่เจ้าเก็บเห็ด เจ้าข่อยมาจากคุณมาเก็บเห็ด
เห็ดเห็ดเห็ดเบื่อเด้อครับ
ห่วย
ครับเห็ดเบื่อได้ครับสองดอกเนี่ยครับ
ข่อยก็ว่าข่อยได้เก็บบ่
บ่มีบ่มีบ่มี
เห็ดหาดเนาะ
อืม
ครับ
นี่ก็เบื่อแม่นบ่
เบื่อเบื่อครับเบื่อครับกินบ่ได้ครับ
อืม อันนี้เด้
บ่แม่นเห็ดอันนั้นนะครับ เบื่อครับเบื่อเบื่อครับอันเห็ดเบื่อครับบ่แม่นเห็ดกินเด้อ
ปวนคนไทยเฮานอน
ครับปัจจุบันไหนกันครับนี่
อยู่บ้านน้องหมู
กูเฮ็ดขอน
โอ้โอ้
เห็ดซินครับนี่แหละเห็ดซิน
ใด
หา
ครับ
แกงเฮ็ดมื้อนี้ยังบ่แซ่บเท่าตัวนี้เลย
ว่าไป
ปนเห็ดซินใส่ปลาทูใส่ในง่าครับหอม
แซ่บ
เอาเห็นเสียวอยู่
หาเว่าหาว่า
แต่ต้องเกิดในต้นไม้ที่กินได้เด้ นี่ครับที่ผมปนนะ
โอ้ย หมู่เฮาก็บ่หามกินเลยเว้ยให้ตะว่าเลย
เห็นอยู่ดอกเดียวอีหยังวะ นี่ครับ อยากจะเอาเป็นหมูใหญ่ๆในก็บ่ได้
เที่ยงแล้วนี่
จิ้มลึกจิ้มลึกงางลึกๆ เออเห็นบ่
อันนี้
ดอกมันงามปานนี้ล่ะ โอ้ เห็ดขาวดินดอกหนึ่งครับ ต้นจิกไงครับ พูน ถือลักลอบตัดครับ อยู่กลางป่าดงไงนะครับ อ๋อ เห็ดจูคู่แล้วเห็ดดำครับ
เฮ็ดหา
ครับ นี่ก็คือเห็ดหาดนะครับ ที่สามารถกินได้ครับ ดอกที่เป็นสีส้มๆสีนะครับ
เฮ็ดหา
ก็เสียแต่ละดอกครับ <laughs> นี่แหละดวงใหญ่ครับ
อืมก็ได้เนาะ
อืม สามารถกินดิบได้ครับแจ่วปกพริกเงาโอ้ ครับ นี่คือเห็ดข่านะครับ จริงๆกินได้ครับ แต่เขาบ่นิยมกินเพราะว่ามันหืนนะครับ เห็ดกินยากนะครับ คนเลยบ่นิยมกิน เต็มเลยครับปุ่นหลายครั้งเลย ปวกกันหน่อยครับ โอ้ย ดอกไงเลย แต่ออกบ่หนา โอ้ย เสียงยุงมาแล้ว นี่ครับ
อืมงามเนาะ
อ้าวละอ่อนครับ โอ้เนี่ยมันนึกว่าเห็ดข่า
ยังอ่อนจะต้องเข้ามาไกลๆ
ครับเป็นละอ่อนครับอ๋ออันนี้เสร็จแล้วนะ
เฮ็ดปวกน้อย
เห็ดปวกไก่น้อยแต่ว่าดอกงาม
ออกมาหนาว
อืมนั่นนะยังเห็ดแดงเหรอ
เอ๊ะมัน
เห็ดแดงน้อยด้านหน้านี่ครับเว้ยเห็ดจังสีอยู่ป่าพ่นไหวแล้วเต็มเต็มเลย <laughs> หาดครับนี่ จะมียาง เห็ดปวกเดียวครับ
อันนี้ขาใหญ่
เก็บออกออกกว้างๆแล้วลงเลิกๆขายังสิบ่ขาดเออ
นี่บอกค่ะ
เอ้ ยดอกงามอุบาทนะ
จะได้เฮ็ดหยังเฮ็ดหาด
เฮ็ดหาดอก ป่าบ่ค่อยหกหรอกครับ แต่ว่า
ยุ่ง
ยุงหลาย นี่เฮ็ดหาบ่ดอกหนึ่งนี่เฮ็ดหาดอกหนึ่งโอ้ยเขาตีถิ่มไป
เลือกได้อยู่เนาะคนแข็งเลยนะ
เขาก็เลือกกันเฮ็ดดอกก็คือเขาก็เว้าได้ล่ะเฮ็ดหาดดอกหนึ่งครับ
อ๋ออีกแล้วดอกหนึ่ง
ไม่ปนก็จะเสียบ
อืมดูกินบ่ทันปวก
โอ้เห็ดขาวดินเห็ดปวกเดียวครับ ต่อด้วยเห็ดหาดครับ
ดอก
และแล้วเราก็มาถึงเห็ดหลินจือแดงครับแทม
อ่อนๆเลยเนี่ย จักดอกนับดิ
โอ้ลายแล้ว หมูเดียว
สีแดง
นะครับ ต้อที่เกิดนี่คือต้อ ไม้กอครับ นี่ละผมจะได้ไปหั่นเลยหั่นตากแดดไว้ต้มยากินผมครับ เห็ดชนิดนี้มีรสขมขมแห้งครับ ถ้าต้องใส่น้ำผึ้งนะครับผสมน้ำผึ้ง โอ้น้ำผึ้งเลยบ่ โอ้ หมานหมานมื้อนี้เราได้สมุนไพรครับ เห็ดหลินจือแดงสิออกในต้นไม้ที่มันกินได้นะครับ ถ้าต้นไม้ที่กินบ่ได้แนะนำว่าอย่าไปเก็บเด้อ เราต้องหูจักต้อต้นไม้ที่มันเกิดนะครับ นี่ นี่ ไม้กอครับมันจะเป็นพิเศษนะครับว่าเป็นลายพิเศษ เออสู้นะครับ ถึงเต็มๆแล้วล่ะ
นี่ค่ะ
นี่ เต็มมือแล้วครับใกล้ๆหน่อย นั่นแหละ นี่เห็ดหลินจือแดงครับโอเค กระตาใส่ เป็นเห็ดหลินจือดำหลินจือแดง สำนีกับคุมแล้วครับต้มกินได้ขวบปีแล้วเดี๋ยวนี้ อ่ะ ไป
ต้นเก่าเลย ว้าหมด
เก็บผักติ๋วกันครับ อ่ะ ยอดผักติ๋วครับ
อืม
ผักติ้วแดง เก็บภาษานี้เว้ย ครับ
แม่น งามเนาะดอกมันเนาะ
อืม หลังแร่ดงนะครับพุ่นดอกหนึ่ง หนึ่งครับ อ่าผมจุ่มหน่อยหน่อยเรื่องนี้เลย
จอบมัน
เห็ดโพนไหม
บ่แม่น เฮ็ดข้าวแป้งบ่แม่น
เห็ดโพน ทั้งหน้าทั้งหน้า เห็ดหาด
เฮ็ดหาด
เออ
เดี๋ยวก็ตำสู่บักหุ่ง
โอ้ยสุดยอดนี่นี่ดอกนึง นี่ด้าน นี่นี่นี่สองสามดอกแล้วนี่
ไปเจียวกับส้มเพราะว่าจะออกตัว
นี่หอม อืมนี่หอมอ่ะ
มันจะหอม
ครับเห็ดหาดครับ
มันยาง เป็นเห็ดยาง
เห็นปะข้างใน
อืม
ตำแจ่วก็สมหงแล้วลวกแสบครับ พอเราหิวเขาเนาะ
นี่ค่ะ ไปเอาย่างไปไปตำสูตรให้กิน
เอาเห็ดหาดดอกนี้
ปลาหาค่ะ
สงสัย ไป เห็ดหาดดอกบักงามทั้งงาครับผม สีสมแปดเลย
ส้มอีด
อืม พอเห็ดปวกงั้นเนาะ งั้นบ่
เห็ดปวกที่เที่ย
<laughs> มาแล้วแนวระยะไกล
ถ้ามาเห็นทางก็ ตามบ่ได้กิน
เขาป้าบริเก็บครับเก็บข้างทาง เฮ้ยอาจจะออกหลายอยู่เด้ โอ้ขายาวอยู่เด้อ อืม เห็ดปวกเอาไป ซองซองมันดีบ้างล่ะปะทาออกนี่ ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ผมกับซอลันกับพาพี่น้องมาหาเห็ดนะครับอยู่ที่ดงใหญ่นะครับจริงๆเขาไปหลายดงเนาะเขาไป บ้านหนองมีก่อนครับบ่ค่อยมีเห็ดปานใดก็เลยแวะมาดงใหญ่นะครับ มาดงใหญ่ก็เงียบคือกันบ่ค่อยมีเห็ด ก็ย้อนเขาไปได้เห็ดลิ้นจือดำนะครับโอ้โทษทีครับเห็ดลิ้นจือแดงครับนี่ ไปนี่ต้องรีบหั่นได้ครับแล้วก็ตากแดดครับเพราะมันจะเหนียวนะครับ ได้สมุนไพรก็ยังดีอยู่กับเห็ดหลากหลายอยู่เห็ดรวมพอได้แกงอยู่ครับ รอแต่มันออกกันแล้วแต่ผลถึงช่วงเนาะผมนี่เนาะ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับผม กับสลันต้องลาไปก่อนพอกับแม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยเนาะ ย่างขาหลากเลยครับมื้อนี้
ว้าว เมื่อยแรงร้อน
ไปไปไป ที่หอดทางอะไร ย่างต่ออีกจักหน่อย